เริ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชนะสร ลังกระโทก รหัสนักศึกษา หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สองสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร กาบแก้ว รหัสประจำตัว หกแปดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองแปด ครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอใบงานที่ หก Input ของผมก็คือ x ศูนย์คือปุ่ม on x ศูนย์ x หนึ่งคือปุ่ม off in output ของผมก็คือไฟแดงคือ y หนึ่ง ไฟเหลืองของผมก็คือ y สาม ไฟเขียวของผมก็คือ y สอง ไฟเลี้ยวขวาของผมคือ y สี่ ขั้นตอนการทำงานนะครับ เมื่อกดปุ่ม on ไฟแดงจะทำงาน แปด วิ เมื่อผ่านเมื่อเวลาผ่านไป สอง วิ ไฟเลี้ยวขวาจะทำงาน ห้า วิ และเมื่อไฟเลี้ยวขวาหยุด ไฟเขียวก็จะทำงาน ห้า วิ และเมื่อไฟเขียวทำงานเสร็จ ไฟเหลืองก็ทำงานต่อ ระบบจะวนไปอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อกดปุ่ม off ระบบจะหยุดทำงานหมดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ใบงานที่ หกจุดสอง Input คือ x ศูนย์คือ on x หนึ่งคือ off Output y หนึ่งคือไฟแดง y y สามคือไฟเหลือง y สองคือไฟเขียว y ห้าคือไฟแดงฝั่งทางเดิน y สี่คือไฟเขียวฝั่งทางเดิน กด on เพื่อสตาร์ทไฟแดง ไฟแดงจะติดประมาณ สิบ วิ ไฟแดงฝั่งทางเดินจะติดประมาณ สอง วิ เมื่อไฟแดงติดครบ สอง วิ ไฟเขียวทางเดินจะติดเป็นเวลา หก วิ และไฟแดงฝั่งทางเดินจะติดเป็นเวลา สิบสอง วิ
พูดไปเลยพูดไปเลย
เมื่อไฟแดงติดครบ สิบ วิ ไฟเขียวจะติดเป็นเวลา ห้า วิ และไฟเหลืองจะติดเป็นเวลา สาม วิ
กด off
และกด ออฟ เพื่อหยุดทำงาน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ